สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสสร รักชื่อดี ชั้นม.5/7 เลขที่ 18 ค่ะ วันนี้จะมาพูดวงจรชีวิตของไซโลตัมค่ะ วงจรชีวิตของไซโลตัมเป็นแบบสลับรุ่นระหว่างสปอโรไฟต์ 2N และแกมีโตไฟต์ N เดียว โดยมีระยะสปอโรไฟต์ 2N เป็นระยะเด่นที่พบเห็นทั่วไป ต้นสปอโรไฟต์มีสีเขียว แตกกิ่ง และมีโครงสร้างสำคัญที่เรียกว่าซินาเจียม ซึ่งทำหน้าที่สร้างสปอร์ ภายในซินาเจียมจะมีสปอแรนเจียมที่มีสปอร์แม่เซลล์ 2N อยู่ภายในเซลล์ สปอร์แม่เซลล์เหล่านี้จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ทำให้ได้สปอร์ N เดียวที่มีชุดโครโมโซมเพียงชุดเดียว เมื่อสปอร์สุกและถูกปล่อยออกมา มันจะกระจายไปตามลมและตกลงบนพื้นผิวที่มีความชื้นเหมาะสม เมื่อสปอร์ N เดียวได้รับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกเป็นแกมีโตไฟต์ N เดียว ซึ่งอยู่ใต้ดิน ไม่มีคลอโรฟิลล์ และมักต้องอาศัยอินทรีย์วัตถุหรือราบางชนิด เพื่อให้ได้รับสารอาหาร แกมีโตไฟต์ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดยสร้างแอนเทอริเดียม ซึ่งผลิตสเปิร์ม N เดียว และอาร์เคโกเนียม ซึ่งมีไข่ N เดียว การสืบพันธุ์ต้องอาศัยน้ำเพื่อช่วยให้สเปิร์มว่ายไปยังอาร์เคโกเนียม การที่ต้องพึ่งน้ำแสดงให้เห็นลักษณะโบราณของพืชกลุ่มนี้ เมื่อสเปิร์ม N เดียวผสมกับไข่ N เดียว จะเกิดไซโกต 2N ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสปอโรไฟต์รุ่นใหม่ ไซโกตจะพัฒนาเป็นเอมบริโอนิสปอโรไฟต์ 2N และในช่วงแรกยังติดอยู่กับแกมีโตไฟต์เพื่อรับอาหารผ่านฟุต จนกว่าจะเติบโตมากพอ หลังจากนั้นสปอโรไฟต์จะพัฒนาเป็นต้นไซโลตัมสีเขียวเหนือดิน ที่สามารถสังเคราะห์แสงและดำรงชีวิตเองได้ เมื่อสปอโรไฟต์โตเต็มที่ ก็จะสร้างซินาเซียมใหม่ เริ่มกระบวนการสร้างสปอร์ซ้ำอีกครั้ง ทำให้วงจรชีวิตดำเนินต่อเนื่องไม่มีสิ้นสุด ขอบคุณค่ะ